โอ้ขาโน่
ล่อแม่งเลย
อยากเหมือนกันแต่เราสู้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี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 ้ยไอ้ลักกี้ไอ้ซับ กูได้ละ หมา หมานี่เลย เฮ้ยพุ่งหุ้ยเหี้ยแหละมากกว่าหนึ่งตัว ไอ้สัส เออ ห้าร้อยห้าสิบ ขาดอะไรขาดน้ำปะเนี่ย เอ้าวิ่งลงน้ำไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ปกติ
กูถามจริงกูหิวน้ำกูทำไงเนี่ย
ต้องไปพร้อมกับกูอะ
เหี้ย
มันเป็นปกติแต่เราทำเซิร์ฟออนไลน์รอบนั้นนะไม่รู้ทำไมถึงลงน้ำไม่ได้
ไม่รู้น่าจะคูณหมดเลยมั้งนะ
เออมันคูณเยอะมากเลย
ให้กูซดน้ำก่อนเพื่อน เอา
นะ
เอา แล้วกูจะกินน้ำไง
ลองดิ จะลงน้ำไม่ได้เลย
ลงได้วะโอเคต้องลงด้วยกัน
เออต้องลงด้วยกัน
โอ้ยชีวิตมันอยู่ยากจริง
อุ้ยคาโน่
เฮ้ย อะไรเหรอ
คาโน่มา
ชิบหายแล้ว อ่า ยังไงทีเนี้ย อุ้ย <laughs> มันมาไล่กูแล้ว
วลากอกูตาย
ไอ้
อ้า
อ้าวเป็นคุย
แป๊บนึงไอโจออกกันไปแล้ว
เฮียยังอยู่อีกเนี่ย
คนเล่นอาร์คส่วนใหญ่นี่ชอบทำตัวไม่ค่อยสมดุลนะไอ้เหี้ย
นี่กูเปลี่ยนมาใหม่
เฮ้ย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 โอ้โหกูรอดตายเพื่อน
ปกติกูเล่นตัว
ขอบใจมาก
อ๋อมึงลงน้ำแล้ววับมาหากู
เออ แล้วมันก็วิ่งมาหาเราไง ไม่แล้วไม่แล้ว
คือหมาล่าใช่ไหม
อยู่แถวนั้นเลยโจเดี๋ยวกูไปสปอร์ต
เฮ้ย เฮ้ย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 
มีดีโลหน้ากูอีก โอ้โห
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
เลยพากันตายเฮีย กูต้องรีบไปหาพาราซอกู
เร็ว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 
อยู่ตรงอยู่ตรงไหนวะ กูจำทางไม่ได้อะโจ
ตรงไปเลย ของกูอยู่ไหนเนี่ย ถ้าหาของกูเจอ
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้วอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โห
คาโน่สีชมพู
วิ่งแล้ว ต้องมาชมพูมันเยอะไง
เต่าสีแดง
โอ้โหยังเดือดเลยแถวนี้
คือไม่ลอย นี่เลยเหี้ยไม่ได้ปกป้อง
โอ้ยไมโครแรปเตอร์
ตัวมึงเป็นอะไร
วิ่งก่อนเพื่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนแถวนี้มันเดือด ยังอยู่นี่
มันใกล้ตายแล้วโจ
เฮ้ยไปตีตัวอื่นแล้ว เร็ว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 
ไม่กูเทมันได้แล้วกูเทมันได้แล้ว
ซ้อนเร็วซ้อนเร็วซ้อนเร็ว
เอาไปนึงนึงนึง พี่กี่อยู่ไหนอะ
อะไรวะน่ะ
มีหนูไปลูก
ไอ้ขี้ raptor raptor
กูไปละ
โอ้ raptor ม่วง
ตะเกียนนี่วิ่งช้ามาก
อุ้ย เพื่อนไม่ใช่แค่ม่วงหัวแดงด้วย
สแกนกัน
ซอซอชิบหายแล้ว
เวทแล้วเวท raptor แล้วเวท raptor แล้วกูไปแล้ว
โอ้ย ไอ้โคตรเดือดเลย แถวนี้ไม่เก่าจริงอยู่ไม่ได้วะ
ใส่ใส่ skin ด้วยอะ เราต้อง
เฮ้ยซอ
จับม้า
artifact อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอะไรข้างหลังวะ
ตัวอะไรเพื่อน
อะไรวะ
เฮ้ยม้าม้าเราสามารถขี่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ที่ขี่นะเว้ยแต่เราแต่มันเทมยากนิดนึงตรงที่
งั้นมึงเลยละกันไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยพูดถึงปั๊บมึงก็มาหากูเลย
เพื่อนชิบหายแล้วปะซอ
อะไรวะ
raptor เวลเก้าสิบ
เฮ้ยช่วยกันเอาหนังกระติกดีดมัน ดีดดีดหัวมันไว้ดีดหัวมันดีดหัวมัน
เอาหลุด
มันวิ่งหนีมันจะสลบแล้วน่ะ อย่าไปสลบในน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยมันตวน
เราอยู่แล้ว
ทำอะไรกูเมื่อกี้มึงทำอะไร
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เหี้ยกระสุนหมด
เวลเก้าสิบนะ
หมดกระสุนหมดแป๊บนึง
<laughs> กูเลยจะตาย
กูเหมือนกัน
เร็ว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 
มึงมึงมีโบล่าป่ะ
หมด
โยนเลยโยนเลยโยนใหม่เลยโยนใหม่เลย อ้าวสลบแล้ว
โอเค
ตัวกูกำลังจะหิวตาย
ชิบหายละ งั้นมึงต่อเลย
ปกป้องกูก่อนไอ้โจ
งั้นมึงต่อเลย
เอ้า
ไอ้เด็กเหี้ยมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ หกสิบได้อยู่
อัดแทส ช่วยกูช่วยกูช่วย
พัง ดิไม่เออนั่นแหละเสร็จกูละ
เอาเลย มึงมึงทำกองไฟได้ปะ
ทำได้ไหมล่ะเดี๋ยวก่อน ทำได้
โอเคเวลากูขี่ไปมันจะได้ไหมนี่ เอา damage นิดนึงแล้วกัน
ไป
มา
ได้ละ
เดี๋ยวกูไปไล่ฟาร์มเวลแบบนึง
กองไฟใช่ไหม อะไรอ่านอะไรวะเนี่ย
ชื่ออะไร
อ่านอะไรสักอย่างอ่ะ
ไอ้โจไอ้เหี้ย alpha raptor ไอ้โจไอ้โจ
ไหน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 ต้องสู้หรือต้องฆ่า
นั่นน่ะ เราจับมันไม่ได้เราต้องฆ่าอย่างเดียวไม่งั้นมันจะมาทำร้ายบ้านเรา
ฆ่าอย่างเดียวใช่ไหม
ฆ่าได้อย่างเดียวฆ่าได้อย่างเดียว
เร็ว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 
เหี้ยจะไหวไหมวะเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ว้าวสี่สิบห้าเองนะ
ไอ้โจ อะไรนะ
ก็สี่สิบห้าเองไม่ใช่เหรอมันอะ
ใช่แต่ด้วยความที่มันเป็นอัลฟาเว้ยมันเก่ง
เฮ้อแล้ว
โอ้ย อ้า
ไอ้เหี้ยตายคู่
กูไม่ตายเพราะ raptor
ตายวะ ฮะ
ตายเพราะไอ้เหี้ยนั่นมันตีกูตกลงมาไอ้ ไอ้ microraptor อะ
ชีพหายอะโรบิน
มันตี stun แล้วกูหล่นจาก raptor กู
แสงไฟอะไรวะเนี่ย
แต่ ARK ตอนกลางคืนแม่งมีหิ่งห้อยด้วย
ดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวแล้ว
raptor กูตายกูว่า แสงขาวๆเหรอ
เฮ้ย เราชนะ
raptor กูชนะเหรอ
ชนะ
ไอ้เหี้ย raptor ดีนะกูอัด damage ไว้ก่อนตายใกล้ตายวะ raptor กู
เดี๋ยวกูเช็คให้ เลือดเหลือสามพันนะ
โอ้ยหายไปไม่เยอะนี่ว่ะตอนแรกกูวับขึ้นมาหน่อยเดียว อุ้ยฝนตก
มีฝนด้วยเหรอ
เออ
เหี้ย อุ้ย
มีฟ้าแลบด้วยว่ะ
ที่แค่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เดี๋ยวกูลองว่ายน้ำไปฝั่งนู้นไปดู airdrop กัน มีลามเปล่าเออพูดถึงลิซิโนขอหาข้อมูล ว้ายกูกดผิด
อืม เดี๋ยว
กูกดงี้ กูโดดลงจากนกไอ้เหี้ย
แล้วก็ตายคาที่ครับ
อาจจะไม่มี แต่ไม่เป็นไรเว้ยกูไม่แคร์
หรืออาจจะมี
กูได้เหล็กเยอะแล้วไอสัตว์ลิซิโนมึงรอกูเลย ไว้จับมึงแน่ไม่ต้องห่วง ลิซิโนอยู่ข้างบนไอ้โจไปเร็ว
ปั๊บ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  วู้ฮู้
เฮ้ยกูมีสิบแปดนัด
แต่มัน warp นิดนึงอาจจะได้ป่าวะ
ฮะ
มัน warp นิดหน่อยอะ ตอนพุ่งอะ
ตัวมึงมึงรู้รู้ใช่ป่าวว่ายิ่งพุ่งไกลมันยิ่ง stun แรง
กูชาร์จตรงนี้เลยพี่
ถ้ามึงแม่นมึงสามารถทำอย่างนั้นได้เว้ยถ้าชาร์จแล้วมันเลี้ยวไม่ได้ไหมเหรอ
ได้ไหมปะเฮ้ยไม่ลองไม่ลองไม่ลองไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายฮะ
นี่นี่เทซิโนเนี่ยไอ้โจสีชมพูเห็นปะ
ไหนนั่นใช่ไหม
นั่นน่ะนู่นน่ะ เออใช่ใช่
เฮ้ยเอ้ยบัก
ชนปะชนปะ
โดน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 
อุ้ยมันวิ่งโคตรไวเลยโจ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยไม่ไหวมั้งเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ไอ้หนูวิ่งเลยเอือ
เป็นไรอ่ะ
สลบ เอือ
แล้วไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ย
ไม่รู้
วางไปนะ
โอ้ยยุ่งไอ้เหี้ย เหี้ยช็อกกี้กูเป็นศพแล้ว
ใช่มันตายอ่ะ
ใช่ช็อกกี้กูตาย เอ้ย บายบายช็อกกี้ นะ ประโยชน์โลกยังมีต่ออีก ไอสัตว์หัวแตก
มันมาแล้ว
เออ โอ้ยไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออกอ้าวิ่งไม่ออกไอ้ซ้อ วิ่งไม่เอาอะไรมาเนี่ย
ว้า
วิ่งวิ่งวิ่ง เด็กนะ มันมันเอากูต่อ
ดุจริงๆมึงนี่มันดุสุดๆไปเลย
พี่ดูอะเฮ้ยมันวิ่งมาใส่กูจริงเพื่อน
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วโบล่าชักไม่ทันแน่อย่างเงี้ย
สู้ขวยเลยวะเนี่ย
เร็ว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 ขอเวลาชักโบล่าหน่อย เฮ้ย มา come on baby
ล็อกขาได้ปะ แต่บางทีเวลาเราเสาวิ่งบางทีก็ล็อกไม่ได้นะเว้ย
ล็อกไม่ได้จ้ากูไป <laughs> หายแล้ว no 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 ว้ายสัตว์อยู่ข้างหลัง
เฮีย กูว่ากูทำ
โอ้เถื่อนเกิน
กูว่าเราทำเตียงไว้ที่บ้านกันไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ควรทำมากเลยเพื่อน
เดี๋ยวกูไปกู้ของแล้วทำเตียงที่บ้านก่อนดีกว่า
ไปดีดิ เอา
แต่เลยแต่กูแค่อยากได้ตัวตัดไม้ไง
ล็อกไม่อยู่
<laughs>
ล็อกไม่อยู่
มันคือแท็บอันนี้ ทำในสมิตี้ มึงว่าถ้าเราใช้ bear trap ใช้ใช้ trap ทับมันไว้มันจะไอ้นี่วะ
ว้า
อ๋อมึงโดนเหี้ยอะไรน่ะ สเตโก้
วงวงมันใหญ่จังวะ ลากของคม
นี่ อยู่ๆไปห้าวกับสเตโก้ซะแล้ว
วูบเลย อะไรข้างหลังวะเนี่ย
ควรจะอยู่ในอะไรวะแท็บเหรอ
เสียงอะไรวะ โอ้ แล้วเจอ
ทีเนี้ยระวังแค่ไม่ให้ตัวเหี้ยอะไรมาเหยียบก่อนแค่นั้นพอ
โหตายท่าสวยไหม โอเค พี่ตายไม่รู้ตัวตายท่ายืนด้วย
เอางี้เอางี้มึงไปล่อมันมา
อะตอนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวกูไปหาของว่าวางกับแป๊บนึงนะเออ เกมนี้สนุกดี เวลาได้ขี่ในสาวเกมมดมันต้องสู้ด้วยตัวเองไง วางแท็บไว้ไหนวะเนี่ย
นี่นี่กันนะนี่
มันตามกูมาปะ ไอ้โจ นี่ไหนเพื่อนเฮ้ยเอ้าติดบั๊กเหรอ
เอาติดบั๊ก ติดบั๊กโอ้หลุดแล้วไอ้เหี้ยเอายังยังยัง
ยัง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 
ไม่หลุดแล้ว
มันทำเหมือนหนี
ชิบหายแล้วซอมันหลุดแล้ว
มันยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังติดอยู่
เอาเอา moonwalk moonwalk ไอ้สัตว์ moonwalk หลุดแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันมันมันหนีนั่นน่ะมันจะถล่มแล้วน่ะ
ไอ้สลบไปไปไหม
ไม่มันฆ่าถล่มอันเก่าเราไง
ยังอยู่อีกเหรอ
โอ้โหมึงเจอขับกูเลย
ไม่ใช่แล้วซอกูว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมึงหลอกกูนี่
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้จิ้มหาย
ไม่ใช่แล้ว เอาติดบั๊ก ติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊กเหรอติดบั๊กเหรอ
เหนื่อยกับแม่งจริงๆเลยตัวส้นตีนเนี่ย
ติดบั๊กเหรอ
หลังติ๊กทำไงวะ
นั่นมันบ้านเราไม่ใช่เหรอ โอ้โห
มึงลองล่อไปให้มันติดแถบดิ
ซอไม่ มันไปไหนแล้ววะกับดักเราอยู่ไหน เนี่ยอุ้ยมาไงวะเนี่ย
รอให้ กูไปรอให้
Come on bro come on hey guys เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมันติดแถบปะ ดีดีใส่มันดีใส่มัน
โอ้โห knockback ด้วย
โอ้ยมึงก็เดินหลบเนาะไอ้เหี้ย
โดนเอ้ย
เออ
ยืนยิงเลย
ควายโดนกูกูทุบเลย
โดนไม่ต้องไปเรียนมาแล้วเลยเวลาแล้ว
โดนหลบปุ๊บหาเงินเฮ้ย
ไว้ หลุดไวจังวะ
กูเร็วจังอะ
หลุดโคตรเร็ว
โดนกูกูวิ่งตีเลย
ปิ้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  กูว่ารอมันขึ้นขบวนดีกว่าไหม เดี๋ยวไปดูสัตว์เรา ที่นอนอยู่ไหน
ไอ้โจ
ที่นอนอยู่ไหน ตายไม่รู้ตัวอีกแล้ว ไปได้ไปได้ไปได้เดินเดิน
เดี๋ยวกูวางแล้วมันต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันกลางอ่ะโจ
ได้อยู่
มันวิ่ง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 เล่นไปเลยเลยปกติไหนมึงอยู่ไหนโจกูมาละ
ไกลหน่อย ติดบั๊กอยู่
มึงอยู่ไหนวะ
ติดบั๊กติดบั๊ก
เอ้าเยี่ยม
พังแล้ว
ถ้าเอาตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
ได้
ทำไม
เร็ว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 
มันปาไม้ได้
Let's go
ไหนติ๊กดีดไหนติ๊กดีดมัน นั่นแหละ
อุ้ย
ไอ้โจ ไอ้โจ มึงหามึงหาต้นไม้เลยมึงหาต้นไม้เลยโจ ให้มันเป็นร่องพอที่มันจะติดได้
นี่แหละ มอน อ้าวไม่มามันวิ่งไปนู่น
เอามันมันมาหากู ติดป่ะติดป่ะ
อุ๊
อ่า
อ่า เสร็จ วิธีแบบแมนนวลมาก
อย่าไปอยู่ในระยะโจมตีมันนะถ้ามันตีต้นไม้ล้มเหมือนกันนะ เออเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ก็ถ้าเกิดยังโดนกัดตายอยู่เสื้อผ้าก็แตกหมด
มานี่ มานี่
ก็เลยเลย
เอาเอาเอา
ยังไม่ใส่แล้วกัน
ปิดไม่ไรราวไรราว
อย่างพวกเขาเน้นเติมไว กูกำลังไปกูกำลังไป
เฮ้ยมันสนตัวอื่นอยู่ซออย่านะอย่านะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
มึงล่อไปตรงบ้านก็ได้นะตรงบ้านมีแท็บอะ
แป๊บนึง มันตีตัวนึงอยู่ เออเออสองลุมหนึ่งอะสองลุมหนึ่งอะยังไง
โอเคกูเห็นละ ตีตัวเหี้ยอะไร
งูกัดหางเอ้ยไม่ใช่แม่งกัดหางกันดิไม่ใช่งูไม่ใช่งู
งูเหรอ
ตัวอะไรสักตัวนึงอะ
แต่ถ้างูก็ดีนะงูเล่นฆ่าสลบได้
กูคงไม่อยู่ตรงนั้นน่ะกูบอกเลย
แต่เราต้องฆ่างูได้ด้วย
มันหนีอ่ะ
คือกูเห็นชื่อมึงอะ
หน้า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 เนี่ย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 คูแหวว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยยุง
อ้าวทำไมมันนิ่งอะ นิ่งแค่เหี้ยแล้ว
โอ้ยว้าติดต้นไม้
มาเลยเวน
ติดต้นไม้ เพื่อนกูมาแล้ว ว้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
เอาวิ่งไปไหนวะเนี่ย
แล้วนะฮะ
เอามันสวนมันสวนมันสวนมันจะสวนวันนี้มันต้องเกิด
ต้นเดิมต้นเดิมต้นเดิม
เฮ้ย วันนี้มันต้องเกิดมันจะสวนเรา
ต้น
เอาติดติด
ติดปั๊บติดปั๊บ
ติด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  วันนี้มันต้องสวน แล้วมันก็สวนจริง เกิดชี้เชี่ย อ้าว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 
ออกได้ปะนะ
เฮ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออกเอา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 เข้าลึกเกิน
เอาติดสามทางเหรอ
อืม หนังกระติก sniper ไม่โดนอีก เว้ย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 โอ๊ย
เห็นไหมเลือดเต็มเหนียวเลยไอ้โจร
เย้ไอ้สัส
โดนมันหลอกเข้าให้แล้วไง
ติดบั๊กเอ้าไอ้เหี้ยผิดทาง
ติดแค่มุมกูมันติดแค่มุมกู
โอ้
มึงต้องรอมเข้าต้นไม้ต้นเดิม
โอ้ ต้นนี้ก็ได้วะ
เอาถ้ามันเข้าตรงนั้นได้ได้มันเข้าเฮ้ยมันมาหากูละเอาติดมุมเดิมละมึงต้องมาอยู่ฝั่งกูเลยยืนไกลๆ เวลามันหันหนีไม่ได้ไม่ออก แป๊บนึงกูเป็นปัญหากับคอมปี้
เร็ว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  อุ้ยเร็วเลยครับนี่
ยิงต่อยิงต่อยิงต่อให้มันตามเรื่อยๆให้มันตามเรื่อย
โอ้ speed กูต่ำไปละ
รีบ warp มารีบ warp มารีบ warp มา
กำลังกำลังกำลัง นี่ สแปมตายเกิดนี่งานแต่ของเราจริง
เออชินละ มายังมายัง
มาแล้ว
โอเคกับดักอันแรก
เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ยมันหามึงก่อนอีก
ไกลกว่า โดน
เนี่ยเห็นปะ
ต่อยต่อยต่อย ต่อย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 แม่งต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่ง
หรือมันไม่สลบด้วยหนังกระติกวะ คือเพราะกูไม่มี spy card อะกูเลยสองค่าสลบมันไม่ได้สักทีถ้าไม่งั้นนะเว้ยไอโจ
ว่าต้องไปเอา ฮะ
มึงทำกระบองไหมแล้วเดี๋ยวกูขี่ไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งไปยืนแทง
บอกคุ้มไอ้ยี่
ว่าเราน่าจะมีไดโนเสาร์ที่มันน่าจะยืนพอฟัดไหวนะ ต้องหาตัวที่เลือดเยอะๆ ไอตัวกิ้งนี่ก็สามพัน raptor กูอะ
อย่าให้ลักกี้แทงนะกูขอแล้วมันตายเองนะบอกไว้ก่อน
โอเคพอ raptor กูมาแทงเลย raptor กูหมื่นสอง อุ้ยมันตีติดค่าสลบเหรอ
ใช่เออใช่ใช่ใช่ตีค่าสลบ ตีตีค่าสลบหนักมาก
ชิบหายแล้วงั้นกันไม่ได้นะเพราะว่าค่าสลบมันแรงมากกูจะหล่นก่อน
ถ้าอย่างนั้นต้องเอา ลูกดอกสะอาดไปโยยที่
เอางั้น raptor กูมันสู้แล้วงั้น
เรียบร้อย
อ๋อ กูว่านะ ฟาร์มเนื้อเน่า เชื่อกู
เป็นความคิดที่ไม่เลว
เราฟาร์มเนื้อเน่าฟาร์มเบอร์รี่ให้เสร็จก่อน
เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยเพื่อน
ไม่งั้นเราไม่วันจับมันได้แต่ไปเอาเทริซิโนฝั่งนู้นก็ได้
ไหนดูซิ จะเคลียร์ละ อีกทีนึง เอ้า ซอมึงอยู่ไหน
กำลังบินมาเกาะลาวา
โอ้ซอ
ไปอ่ะ
ไอ้สัส กูมากับมึง
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซอไอ้เด็กเฮียเฮ้ย
อะไรวะ
อ้าจมน้ำ
มึงลงน้ำได้ด้วย
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว อยู่เกาะลาวา
ไหนวะ
เห็นกูเปล่า เห็นกูไหมเห็นกูไหม
มึงมาได้ไงอ่ะ
วาร์ปมาไง <laughs> ไม่น่าถาม
ระยะเหรอ
ใช่
ก็กูปรับเป็นล้านเลยนะ
ไอ้ยี่ร้านที่ไม่ใช่ร้านนะ ฝากของนะฝากหมวกกันเดียว
เฮ้ยสไปโนไอโจ
แต่ปัญหาคือ ไม่เลยไม่มีเรียสู้ได้
เอาแล้วถ้าต่อให้เราจับมันได้แล้วเอากลับไปยากอยู่ดีอยู่ไกลเลยเกิน
เออ ไกล
เราต้องคิดหาวิธีที่แบบ เออเราจะมาโซนอื่นได้
เชี่ยโอ้ โห
เฮ้ย
เฮ้ย
กดผิดมึงอยู่ไหน
เฮ้
ตายเลยป่ะ
ไม่ตายว่ะ
มันอยู่ในน้ำป่ะ
ในน้ำ มึงทำอะไรเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดกูลงน้ำนกกูจะหล่นจากนก ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
<laughs> อย่าทำอย่างนี้อีกนะไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยดีนะกูไม่ได้กดไอ้นั่นน่ะถ้ากูกดลงจากนกนะมึงเอ้ย
เอาไปคู่หรืออะไรอะ เผื่อไว้ โอ้ลึกว่ะ
เนี่ยไม่เห็นนะ
เห็น
มันเหมือนเกาะลอยฟ้าขึ้นมา
ใช่ โอ้ ไอตอนนั้นไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
ได้ตอนนั้นมันเป็นแผ่นดินใหญ่
เชี่ย
อืมเป็นเขตหิมะ ขึ้นไปดูเขตหิมะดีกว่า
หิมะอย่างนั้นเหรอ ลองไปดูดิ
หนาวตายไหมเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง ชุดหนาอยู่ อ๋อหนากูไถแล้ว เฮ้ยแมมมอส
มอสนี่ก็ฝ่าไม้ดีนะเห็นเขาว่าแต่เรามีเทเลซิโนละฝ่าไม้ดีที่สุดในเกม เฮ้ยนี่มันป่าไอ้นั่น
โอ้ ปลาอะไรอะ
ป่าที่มันจะมีไอ้เสือที่มันกระโดดตะครุบเราได้เสือปีนต้นไม้อะ
จะหย่อนกูลงไปแล้วก็ให้เสือแดกเหรอ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูจะโดดไปพร้อมกับมึงอะถ้ามันแดกอะ
จะหาย เชี
ประวานด้วยโจ
่ย อู้
มึงเห็นประวานปะ
เห็นแล้วเห็น ชมนกชมไม้
ตัวมันเริ่มเลยเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวนอกจากนอกจากไอ้วานหมีเลยวะเนี่ยม่วงม่วงอะไรวะเนี่ย ม่วงม่วงอะไรม่วงม่วงกันเนี่ย
ไหนวะ
หน้าเห็นไหมนะข้างหน้าเนี่ย
นู่นเหรอ
ม่วงม่วงอ่ะเออเนี่ย
ฉลาม
โอเคอย่าไปยุ่งกับมันเลย
ฉลามเรื่องแสง
ว่ากูตายคาตรงนี้แน่ <laughs> เลือดไม่มีเล่นเลยเพื่อน
ไม่ต้องกลัวเว้ย
คือถ้าให้คุ้มกันอะเรียบร้อย
มึงกินนี่มึงกินให้มีเลือด
กินไม่ได้
ทำไม
เออกินไม่ได้
เดี๋ยวกูเอาหย่อนลงไปกินก่อนปะ
โดนเคียไป โอ้โหกูจะไม่โดนกระทุบตายหาก่อนเลย
กูหามุมอยู่
อะไรเนี่ย โอ้
เดี๋ยวน้ำปลาไหลลาก
เชี่ย
นั่นลิงอยู่ตรงไหนวะ
สวยนะเนี่ย ทำมาเล่นไปเกมนี้สวย
เออใช่ใช่ แบบก็ใหญ่โคตรเฮ้ยนั่นไหนไรโจ เนี่ยไอเสือเฮียเนี่ยที่มันกระโดดตะครุบเราได้นะปีนต้นไม้อยู่นะ
เสีย แต่ว่าข้างบนหรือข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยหน้ามึงเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
ว้าวโดดมาแล้ว
เย้ย <laughs> เกือบเลย
อันเนี้ยอีกตัวนึงเนี่ยเห็นปะ ตัวเนี้ย
เย้ย ไหนวะ
แดงๆอ่ะ
ไปได้ละ น่าเสียนะไอ้เหี้ยกูนี่ก็ตัวแก่
นั่นแหละ เฮ้ยไอเฮียเสือเนี่ยแหละ แม่งเกาะต้นไม้รอกระโจนใส่เรา ชิบหายละ นก stamina หมด มัน landing แล้ว
โอ้โหแล้วนิ่งนี่เฮียจริงเลย ไหนว่าหน้าเลย
เนี่ยหน้าผาเนี่ยไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นนะเห็นแต่ หางปีกนก
มึง
หางนก
เห็นยังเฮ้ยขึ้นไม่ได้ มันคือสวรรค์ Made in Heaven นี่คือความสูงระดับสูงสุดที่เราให้เราเล่น
เอ้า
แล้วเล่นหน้าผาลิงคืออะไรวะ อาจจะเป็นโซนใหม่
ผมว่าใช่แล้วทำไมเราไปไม่ได้วะเนี่ย
ข้างหน้านี้ก็เกาะ ข้างหน้านี่ก็เกาะเราแล้วปะ
ไม่น่าใช่นะ เออเหมือนจะใช่นะ
นะ ฝั่งนู้นเป็นเกาะลาวา
แง่งด้วง โอ้โห วนซะโอ้ ไม่เดี๋ยวยังวนไม่สุดเลยไม่ใช่เหรอวะเราเรายังวนไม่สุดเลยนี่
ใช่ใช่ใช่เราว่าแค่ครึ่งทาง
อ่ากูลืมไปแล้วว่าสัตว์อยู่ไหน เยี่ยมเลย <laughs> กูลืมไปแล้วว่าสัตว์อยู่ไหน
อะไรนะ เออเดี๋ยวมันก็เห็น
ชิบหายละ
เอ๊ะมึงเห็นไหมข้างหน้าเราเนี่ย
มาดงอะไรเพื่อนไปแท่งๆกัน
เป็นเพนกวิน
โอ้โห
พวกเนี่ยแหละให้ออร์แกนิกโพลิเมอร์ธรรมชาติ
แค่โคตรเยอะ
โพลิเมอร์ธรรมชาติได้จากไอ้พวกเพนกวินนี่แหละคือเราต้องฆ่าพวกมัน มีเสื้อผ้าก็ ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่มันก็ยังหนาวได้ดีถ้าไม่ใช่ชุดกันหนาว
เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะน่ะที่อยู่นั่นน่ะ ตัวอะไร
ไหน
เมื่อกี้เนี่ยตัวอะไรวะ
ข้างบนเนี่ยเหรอ
เออเนี่ยไอ้เมื่อกี้นี่เนี่ยเออนี่แหละตัวอะไรวะ
นี่ยูไทแลนนัสเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยที่คำรามแล้วแม่งแบบเราจะสูญเสียการควบคุมที่นกเมื่อกี้นกกูบินว่อนอ่ะเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละ
เฮ้ย น่าสนใจนะตัวเนี้ย
จับยากอยู่เพราะถ้าเราโดนคำรามเราจะวิ่งว่อนเหมือนกัน
เอ้า
มัน ไม่ใช่เราสั่นกลัว เอาไปไหนอะ
ฮะ ยังอยู่
ไปไหนอะ
ยังอยู่ เฮ้ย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 ไอ้ซอไอ้ซอไอ้ซอ
ไอ้ยถ้าลึกถ้าจะถึงพื้นกด E กด E กด E
โอ้โห
ได้เถาเกือบตายมันอะ
ไม่ตายไม่ตาย
เลือดเหลือเท่าไหร่
ไดโนเสาร์ก็เลือดเหลือหกพัน
จากเท่าไหร่
จากอ่า จากเก้าพัน
โอ้หายไปสามพันเยอะอยู่เนี่ย
เกือบตกสุดแล้ว
บินตามไรเหี้ยไม่เมื่อกี้คือตัวมึงบั๊กหายไปเว้ย
ไม่ได้วักก็อยู่ด้วยกันอะ
แล้วอยู่ดีมึงก็โผล่มาไม่ตัวอยู่ดีตัวมึงก็หลุดออกไปจากกูเลย ว่าตรงลาวามีคิตตันปะ
โอ้ ไม่ลองไม่รู้ไปด้วย ทำไม airdrop มันลงน้ำวะน่ะ
โอ้ย ทีเร็กว่า
เชี่ยสีใช้ได้นี่
มาเกาะเนี่ยเดือดเดือดเลย โอ้ยอัลฟาเล็ก
อือหือ
แต่กูไม่สนมาหาคิตตัน
อีกหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไง
ไหน
มีน้อยแต่มีนะ
แถวบ้านเราก็มีเนี่ยกองไง เฮ้ย T-Rex เร็ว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 
ตาย เดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนกูจะขุดฮิตัน
กำลังจะจับเลย
อุ้ยเทค
ฮะ
เทคเทคเห็นปะ
เห็น ทำไงอะ
เฮียโคตรเท่เลย
จะฆ่าจะเก็บสองตัวเลยนะ จะฆ่าจะเก็บ
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มา ตอนเนี้ยกูขุดคิตันไว้ให้เยอะที่สุดกัน
โอ้โห เฮ้ยเฮียเสือเสือเสือล็อกขาได้ไหม มาลองกัน มา เอ้าล็อกอยู่ด้วย
โอ้ยเสือเสือ
ยิง อะไร
มึงจะจับเสือปะ
จับอยู่ จับอยู่ จับอยู่
ถ้ามึงจับได้ก็ดีใจด้วย โอ้ยมันกัดกูแล้วด้วย
ฆ่ามาไซนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน จะหนีเหรอจะหนีความเร็วของคนนะฮะ ใช่
เอาตัวนี้ของกูสินะ ตาย ไอ้เหี้ยตัวกูหิวน้ำไอ้สัส กินเบอร์รี่ก่อนแล้วกันกูมีเบอร์รี่ติดตัวมาปะเนี่ย เอามีอยู่
เมื่อไหร่จะสลบวะเนี่ยค่าสลบมาเท่าไหร่ซอ
ครึ่งหนึ่งละเอ้ยกูช่วยกูช่วยกูมีปืน ล็อกมัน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 
<laughs> ล็อกไม่ได้ระยะหนึ่งก่อน โอ้โหสัตว์เกาะแตกเลย นี่ไงพัง
ไอ้โจวิ่งไอ้โจวิ่ง
ครับอยู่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  ครับอยู่ครับอยู่
โจวิ่งไอ้โจวิ่ง
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
มันจะสลบแล้วเดี๋ยวกูยิงให้
หมดแล้วหมดเลยอ่ะ
นัดเดียวนัดเดียวกูยิงนัดเดียวเอ้ยมึงยิงหนังกระติกใส่มันสลบไปแล้ว
เฮ้ย หมดหมดหมด
อ่ารับรับรับ
ไอ้ขี้ลูกปืนหมดพอดี กินอะไรเนื้อไหม ขอเนื้อหน่อยเนื้อไม่มี
เออเสือกินเนื้อ เนื้อใช่ไหมอ่าในนกเนี่ย
นี่ มี saddle ใช้เหล็กยี่สิบ เดี๋ยวไปละ
เหลือเหลือ คำถามคือเราจะเอามันกลับได้ไหมมันต้องคราฟใน smithy ป่ะ
สมิตี้
โอเคคำถามคือเราจะเอามันกลับไปยังไง
นั่นละปัญหา
กูรู้ละ
<laughs> ให้กูว้าไปสินะ
ว่ามาแล้วบอกกูนะ
ได้ได้ได้ วาร์ปแล้ว
เออ นี่มึงเตรียมตัวลงน้ำเลยเกาะ
อุ้ย เชี่ยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เกาะ เกาะเราอยู่ข้างหน้า
โว้เพื่อนเพื่อน วู้ let's go
ถ้ามึงลงน้ำมึงวาร์ปอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ หน้าชนกำแพง <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย
กูเจอกีก้าแล้วกีก้าอยู่เกาะนู้น เกาะเกาะลาวาอีกเกาะหนึ่งที่เป็นเกาะเล็กอะ
โอเค